ญาติโยมทั้งหลาย เคยไหมที่รู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายเหลือเกิน เหมือนมีอะไรมาผูกมัดจิตใจเราไว้ตลอดเวลา อาตมาจะเล่าให้ฟัง มีโยมคนหนึ่งมาปรึกษาอาตมาว่า หลวงพ่อ ชีวิตผมมันเหมือนมีแต่ปัญหา ไม่รู้จะเริ่มต้นแก้ตรงไหนดี อาตมาก็เลยถามโยมกลับไปว่า โยมเคยลองปล่อยวางบ้างไหม พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเรื่องอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐ4ประการ เริ่มจากทุกข์ คือความไม่สบายกายสบายใจ สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ นิโรธคือความดับทุกข์ และมรรคคือหนทางดับทุกข์ เปรียบเสมือนหมอที่วินิจฉัยโรค หาสาเหตุและให้ยารักษา ดังพุทธพจน์ที่ว่า ทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตัง ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ โยมลองพิจารณาดูสิว่า อะไรคือต้นเหตุของความทุกข์ในชีวิตเรา แล้วค่อยๆ หาทางดับมัน อาจจะเริ่มจากการทำสมาธิ สวดมนต์ หรือแค่การปล่อยวางความคิดที่ทำให้เราเป็นทุกข์ อย่าลืมว่าชีวิตคือการเดินทาง จงเดินทางด้วยใจที่เบา สบาย และมีความสุข ขอให้เจริญในธรรม ติดตามอาตมาเพื่อรับฟังเรื่องราวธรรมะดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตโยมสงบและเป็นสุขยิ่งขึ้นไป